เนี่ยไม่ใช่หรอก
แม่กังคอ
เพราะเขาไม่ใช่คนพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
แม่ กำคอ
เขาชอบเอาของมาทิ้งแต่บริเวณนี้เหรอ โหอื้อหมดเลย เตะนะ ไม่ต้องตั้งแม่งอะ โอ้ ลุกไปแป๊บ อ่ะ อ๋อปกติคือไม่นิ่งเลย
ใช่
ลองทั้งวันกี่วันใช่ อันนี้คือมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้วนะอันนี้ผมไม่ได้อะไรกับวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม แสดงว่าน้องเริ่มเป็นตั้งแต่วันพระที่แล้ว
เนี่ยวันนี้วันเป็นวันโกนใช่ไหม
วันโกนที่แล้วไหม
วันที่23อะค่ะ
แล้วน้องจะชี้
ใช่ใช่ใช่
เจอมายัง ชื่ออะไรครับลูก
แล้วจะพูดไม่รู้เรื่องจะโวยวายอยู่อย่างเงี้ย
แต่ปกติบางทีน้องพูดได้ไหมครับ
ไม่ใช่ตัวเขาเลยอะบางทีอะ
เขาจะร้องแบบนี้อย่างเดียวเลย
ใช่แต่กลางคืนบางทีถ้าไม่ร้องอย่างนี้ก็จะนอนตาแข็ง
แล้วคลิปที่ส่งให้น่ากลัวมาก
แล้วก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ชี้ นี่ไงบนโต๊ะบนเตียง
มือเดียว ไม่มีเลี้ยงกุมารเลยนะ
ไม่มีแต่จะมีหลังบ้านอะไรที่เขาจะเอาไปแบบเหมือนแปะผักที่ส่งให้ดูอะมัน
ไกลไหม
ไม่ไกลอะเดินไปก็ถึงไงแต่ว่า
ดูเนี่ยดูนะ
เดินไปตรงนี้ก็ได้ครับ
ไปดูนะ พวกกุมารเหรอ
ใช่แต่ว่าพ่อหนูขอไหว้แล้วก็เอาไปไว้วัดเมื่อเช้าเนี้ย
ใครอะ
เนี่ยพ่อ
กุมารใครอะ
กุมารใครมั่งก็ไม่รู้เขามาไว้อย่างเงี้ย
อยู่ที่ไหนเขาไปดูท่านไหน เดี๋ยวลุงมาให้ลูก
เดี๋ยวแม่มานะ
เดี๋ยวลุงซื้อหน่อยไหม อันนี้คือจุดที่น้องชอบเดินมาเล่นเหรอ บริเวณนี้แน่
ใช่ใช่ชอบมาเล่นกันแถวนี้
ใช่ครับ แล้วเขาชอบเอากุมารอะไรมาไว้บนต้นเนี่ยผมเมื่อเช้านี่เอา
เกิดอาการ
ไปไว้ที่วัดเลย
แต่ผมเกิดอาการเนี่ย เขาชอบเอาของมาทิ้งแต่บริเวณนี้เหรอ โหอื้อหมดเลย โอ้ย บี ไปเอาเล่นคุณลงไป เอาเลยคุณลงไปนะกาคอน
ตั้งศาลอะไรนะ
แล้วเขาพูดเด็กพูดเลยเหรอ
อยู่ดีๆก็บอกว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าแม่จะไปไหว้ศาลอยู่เงี้ย
ครับ จะไปไหว้ศาล
อืม
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้มันมีศาลเก่า
ลองไป เตะนะ ไม่ต้องตั้งแม่งอะ เดี๋ยว คือ hardcore อย่างเดียว อันนี้คือต้นข่อยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่แล้วตรงนี้เขาเคยทำบุญกันเหรอ เดี๋ยวผมทำพิธีให้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เอาขุดตอกให้มันจะไปสร้างให้แม่งเลยมาทักที่ผมบอกเมื่อกี้น้องต้องโดนทัก
มันเหมือนโดนสัมภเวสีเหรอ
คือมันเป็นแบบนี้นะไอคนที่มันชอบเอาของปลักหักพังของที่เขาเคยเซ่นไหว้อะพวกเนี้ย จิตวิญญาณสัมภเวสีมันก็จะมาแฝงแล้วเอามาทิ้งไว้ตามตรงคนไม้ใหญ่ถ้าคนป่วยหรือเด็ก อ่อนเนี่ยเดินผ่านมันก็จะเล่นงานก็ทำให้อาการของน้องเนี่ยงงหงิงคือไม่เขาเรียกว่า อ้อนพ่ออ้อนแม่อย่างที่ไม่เคยเป็นสักพักจะเริ่มก้าวร้าวพอก้าวร้าวไม่พอเริ่ม ต้องได้อย่างใจ ไม่ได้ก็คือชอบทำร้ายข้าวของน้องเริ่มทำร้ายข้าวของยัง
ทำร้ายปลาแล้วก็ทำร้ายตัวแม่ด้วย
ทำครับ
ทั้งที่น้องไม่เคย
ไม่เคยเป็นเด็กพูดเพราะเป็นเด็กปกติดีหมด
เนี่ย
ซึ่งตอนนี้เรายืนยันว่าน่าจะเกี่ยวแน่นอน
อันนี้เกี่ยวล้านเปอร์เซ็นต์คือใครจะเชื่อ
ครับ
หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ ผมจะทำให้เห็นว่า3 วันน้องหาย
อ่า
เดี๋ยวไปกับผมเลยเอาน้องไป แล้วขากลับเดี๋ยวให้ทีมงานผมมาส่ง
แล้วยังหนูต้องไปไหมคะ
แม่ไปด้วย
ค่ะ
นะ
ครับ
จะได้หายไม่งั้นน้องงงหงิงมานี่แหละแต่เดี๋ยวผมตอกตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาตอนจุดที่น้องชี้ให้ตั้งเนี่ย ไม่ต้องเลย
บอกจะมาไหว้ศาลบอกจะมาไหว้ศาล
ปกติน้องไม่เคยพูด
ไม่เคย
เนี่ยของที่เขาเซ่นไหว้ของที่เขาเลี้ยงเนี่ยถึงเวลาเขาไม่เลี้ยงเขาไม่เซ่นไหว้พวกนี้มันเป็นเปรตที่อสุรกายที่ชอบอาศัยอยู่แล้ว ถึงเวลามันก็เล่นงานได้
ใช่เพราะเขาบอกเขากลัวเปรตเขาเห็นเขากลัวเปรตเขาแค่พูดอยู่แค่เนี้ย
เขาเอ่ยมาเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้หมอปลาเดินไปตรงต้นไม้นี่คือ
ผมแย่
มีอาการเลยใช่ไหม
เกิดอาการต่อต้านแหละ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เพราะยังไม่อ้วก
เขาเหมือนกับว่าใครให้แบบจุดธูปกลางแจ้งขอเข้ามาก็ขอแต่ก็ไม่หาย
คือน้องก็ไม่เคยพูดแบบลักษณะนี้
ใช่ใช่ค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยแบบเป็นเด็กพูดเพราะเด็กแบบคือร่าเริงปกติแต่พูดเพราะเป็นคนเรียบร้อยไม่มีมาอย่างนี้
จะอ้วกไปอ้วก
แล้วซึ่งแบบนี้ครับหมอปลาก็ยิ่งไม่ควรตั้งศาล
อ้วกไปอ้วก
แล้วซึ่งแบบนี้ครับหมอปลาก็ยิ่งไม่ควรตั้งศาล
ผมถามนะผมถามทุกคนว่า ถ้าเขามาทำให้ลูกหลานเราเจ็บป่วยแบบเนี้ย แล้วเราจะตั้งให้เขาทำไมอ่ะถ้าเขามาดีอ่ะเขาต้องให้ลูกหลานเนี่ยเกิดโชคเกิดลาภสิครับ เราให้ได้แต่เนี้ยทำให้ลูกหลานเราเจ็บป่วยพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เป็นอันหลับอันนอน แล้วเราจะให้มันทำ ครับ นี่ไอ้พวกที่คิดผิดเนี่ยนะไอ้ที่ว่าพอโดนทักปั๊บต้องตั้งลงตั้งศาลอย่าตั้งให้มันยิ่งใต้มันยิ่งได้ใจไม่กี่วันก็ทักต่อ ขอกินนู่นขอกินเนี่ยอย่าให้มันแดก คือมึง ต้องเหี้ยกลับดีมากูก็ต้องดีกลับมันเหมือนคนนะพี่คนโจรก็ต้องเข้าคุกติดตารางปล่อยให้โจรอยู่ข้างนอกไม่ได้ก็สัมภเวสีเนี่ยเราเอาใจมันได้ไงมันคือโจร
ทั้งคืนแล้วก็ตื่นมาตาแข็งแล้วก็
พระผวาไง
เมื่อกี้เด็กบอกว่าป้าอย่าทำมันนั้นอย่าทำมันนั้นพูดอยู่เลย
ชี้แล้วก็ร้อง
ฮะ
ตอนเนี้ย ใช่ไหมเมื่อกี้ถามน้องเขาเด็กเขาบอกว่า
ใช่ใช่ครับ
ป้าอย่าทำมันนั้นป้าอย่าทำมันนั้น
เอา
เขาบอกป้าอย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนั้น
ใคร
เด็ก
เด็ก
เฮ้ย
แล้วเด็กรู้จักหมอปลาได้ไง
นี่ไงมาพูดเนี่ยค่ะก็หนูเดินมาหนูเอาเหรียญมาเนี่ย
ดูเดี๋ยวแปลกไหม
ป้าอย่าทำมันนั้นป้าอย่าทำมันนั้น
ไอตอนที่เตะเมื่อกี้มั้ง
ตรงกันไหมสักพักนึงนะเมื่อกี้นี่เนาะตอนที่วิ่งมา
เขาขอเข้ามาอะไรยังไงก็ไม่ยอม
คือผมแนะนำนะถ้าใครเจอเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยอย่าไปยอมให้มันขอเป็ดขอไก่ขอนู่นขอนี่ตั้งให้แล้วมันก็ไม่หายหรอก มันหลอกเราทั้งนั้นแหละไอ้พวกเนี้ย
สังฆทานเคยถวายสังฆทานไปแล้วก็ไม่หายเนี่ย
มันขอไม่ขอเหมือนกัน
ก็คือบอกเล่าไปเฉย
อาการเขาเป็นอย่างนี้ก็บอกว่าสมมติถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ
เดี๋ยวจะตอนเช้าจะทำบุญใส่บาตรไปให้
ก็ไม่หาย
ไม่หายไปทำมาแล้วครับ
คนแนะนำว่าจะจุดธูปกลางแจ้งขอทมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยว
โรงงานเหมือนกัน
ปกติคือมันจะมีพวกเสกกุมารอยู่เยอะใช่ไหม
ครับก็เมื่อเช้านี้ผมเก็บเอาไปทิ้งที่วัดแล้ว
โอเคไปที่เด็กเลย
อย่าทำเมื่อกี้เนี้ยอย่าทำเรา
เป็นไงบ้างลูก หนูจำชื่อตัวเองได้ยัง จำได้ยัง
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรบอกเขา
กำคือ
ชื่ออะไร
พูดไม่รู้เรื่อง
เขาพูดแบบนี้เขาไม่รู้เรื่องเลย
กำคือ
เนี่ยไม่ใช่หรอก
แม่กำคือ
พูดอย่างนี้อยู่แล้ว
แม่ กำคือ
อะไร
เมื่อกี้บอกว่าหมอปลาอย่าทำ
หมอปลาอย่าทำเราอย่าทำเรา ตะกายออกก็คือจะออกอย่าทำเรา
บางทีเราก็เหมือนรู้ตัวบางทีก็เหมือนไม่รู้ตัว
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นหมอปลา หมอปลาอย่าทำเรา
ยายเมื่อกี้ตอนน้องมีอาการยายอยู่ไหม
อยู่เขาอุ้มเขาอยู่นะก็อยู่กับเขาอะก็เนี่ยเขาบอกว่าอย่าทำเราอย่าทำเรา
เมื่อกี้เขาร้องอย่า
ทำไมอุ้มลูกสิ
ก็ถือไปดีๆหน่อย
ถือไม้ดีๆหน่อย
ถือไปดีๆหน่อย
อ่ะลุงอุ้มหน่อยดิ โอ้ โอ้ลุงอุ้มหน่อย ลุงอุ้มหน่อย
แปลกเลย
เดี๋ยวไปอยู่ผม3 วันก็ปกติแล้ว
วัน
นี้วันอะไรอะวันพฤหัส วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ก็วันไม่อาทิตย์ก็จันทร์มาส่งน้องแต่น้องก็ดีขึ้นเยอะแล้ว เพราะผมเพิ่งเยี่ยมรถมาไง หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร
ไม่ต้อง
หนูชื่ออะไร ฮะไม่งงไง โอเค แม่เตรียมเสื้อผ้าเลยแม่อยู่ไหนอะ
แม่
เตรียมของเลย ไปขึ้นรถไปกับผมเลย
พี่เขาเดินไม่ได้
โอเค แม่เตรียมเสื้อผ้าเลย
บ๊ายบายนะลูกให้หายกลับมานะ ให้หายไวๆนะลูกนะ
ไม่บายยายก่อน
บ๊ายบายยายก่อนลูกบ๊ายบายแม่ก่อน
จุบยังจุบจุบยัง
จุ๊บส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บเลยส่งจุ๊บเลย หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
เขาพูดเพราะมากเด็กปกติเนี่ยพูดเพราะพูดครับ
พอเป็นแบบนี้ปั๊บคือก้าวร้าว
ไม่อะไรเลยสักอย่าง
สวยด้วย
โอ้ย เป็นลูกหมอปลาผีทำอะไรไม่ได้หรอก โอเคปะ
จะเจ๊งไปหมดเลย